สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายตรง นี้นะครับ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ สามารถดูได้จากชาร์ตตรงสีส้มนี้ ผมทำให้เราเนาะสามารถ สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดกำเนิดของเราอยู่ที่จุดสีแดงมังกรอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ส่วนในเดือนมีนาคม หกห้า เนี่ยเป็นเดือนที่สามของปีเผลอแป๊บๆเองนะครับ จะครบรอบ อ่าอีกหนึ่งเดือนก็จะครบ ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ก็คือภาพรวมต้นปีนั่นเอง ก็คือมกราคมกุมภามีนาเมษาใช่ไหมครับ หลายคนเคยฟังมาแล้วนะครับ ใครยังไม่ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้ แต่มันเหลืออีกแค่เดือนเดียวคือเมษายน แต่มันจะชี้ให้เห็นภาพระยะกว้าง ให้เรารู้ว่า ไทม์ไลน์ต่อเนื่องอะครับ เพราะเราดูรายเดือนเนี่ย มันมันไม่ตอบโจทย์บางอย่าง เพราะว่า มันไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ดูความความ smooth นะเนาะ หรือไทม์ไลน์กว้างๆอะครับ มันดูได้แค่แบบจำกัดแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ถูกไหมครับ เราอยากดูเดือนหน้าก่อนอย่างเงี้ยทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ประมาณแนวนี้นั่นแหละครับ ก็สามารถ ติดกดกระดิ่งติดตามได้นะครับ ในช่วงกลางปีและปลายปีเนาะหนึ่งปีจะทำสามครั้งนะครับสามคลิปเนาะ ต้นปีกลางปีปลายปีนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะ เพราะยอดวิวสูงมากนะครับ ให้การตอบรับดีมาก ยังไงก็ขอบคุณณที่นี้ไว้ด้วยเนาะ ทีนี้ เรามาดูกันเลยนะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ย มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวง แต่ย้ายสี่รอบ อันนี้ผมพิมพ์ผิดเนื่องจากทำต้นคลิปอย่างที่บอกไปว่าสี่เดือนพร้อมกันเนี่ย กวาดสายตามองสี่ <laughs> นึกว่ามีสี่ดวง ตามจริงดาวพุธเขาย้ายสองรอบนะครับ เออสามดวงผมพิมพ์ผิดนะครับ แต่สี่ครั้งอ่ะ ถูกแล้ว คืออย่างนี้ดาวพุธเนี่ย โคจรปกติ แต่รอบสองเนี่ยเขาโคจรไว มันมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่า อ่าเอาเอาเอาถอยหลังก่อน ดาวพุธถอยหลัง ดาวพุธหมายถึงการสื่อสาร การพูด การ เจรจาสังคมต่างๆ การปฏิสัมพันธ์ เกิดความล่าช้า ดาวถอยแปลว่าล่าช้า อย่างเช่นใครที่แบบ ไปสอบผลสอบยังไม่ประกาศเลื่อน ใครขอวีซ่าเลื่อน ใครขอ เออไม่ใช่สิ ใคร ใครทำงานจะสมัครงานนะครับ เลื่อนอย่างเงี้ยครับ ผลยังออกไม่ได้ในปีในเดือนนี้นะครับ ต้องเลื่อนเป็นเดือนหน้า อะไรแนวแนวนี้นะครับ มันหมายถึง เดือนมกราคมที่ผ่านมา ไม่ใช่เดือนนี้ครับ อืม ดังนั้นเนี่ย มันจึงกลายเป็นว่า ระมัดระวังมันจะเกิดการผัดเลื่อนแต่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะครับแต่มันแค่เลื่อนอืมใครที่ได้มีดวงได้มันก็ได้นั่นแหละแต่มันแค่เลื่อนแต่ใครที่มีดวงไม่ได้มันก็คือไม่ได้ก็คือจบเนาะมันต้องแยกตรงจุดนี้ก่อนชี้ดาวพุธเดินดีอ่ะก็หมายถึงการมีสติการทำเอาตัวรอดได้นะครับดาวพุธหมายถึงการเอาตัวรอดได้นั่นเอง เพราะว่าเป็นธาตุน้ำอยู่ในภาชนะได้ทุกภาชนะแปลว่าปรับตัวนั่นเองนะครับแล้วก็สังเกตขี้สังเกตจึงสามารถหาทางรอดทันนั่นเองและดาวพุธเดินเร็วกว่าปกติตอนสิบแปดมีนาคมเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย มันมีความหมายว่า ได้หน้าลืมหลังเพราะอะไร มันไปในหน้าเรื่อยๆเลยเพราะมันเดินเร็วไงมันหมายถึงการตกหล่นครับ keyword คือการตกหล่นเพราะอะไร ดาวพุธเป็นดาวสติพอสติมาเนี่ยมันจะไปบีบบังคับให้ดาวอังคารเนี่ยเร็วด้วยหมายถึงการกระทำ คิดไวทำไว ผลเสียหายแน่นอนเพราะไม่มี ไม่ได้หยุดยั้งไม่ได้แบบคือดาวอังคารคือการใช้อารมณ์ด้วยความรุนรุนเร็วรวดเร็วดาวพุธเนี่ยถึงจะคิดแล้วก็จริงแต่มันไม่รอบคอบ ดาวพุธที่ดีควรต้องทั้ง เอ่อ เรียกว่าละเอียดและรอบคอบด้วยนะครับถ้าดาวพุธมันเป็นบาปประเคราะห์ไปแล้ว ดาวพุธเดินปกติเนี่ยคือพุธดีพุธเดินหน้าหรือถอยหลังเร็วเนี่ยมันแปลว่า บาปประเคราะห์เขาเรียกว่าพุธบาปเคราะห์เพราะหมายถึงผลเสียหายนะครับไม่ใช่พุธสุภเคราะห์นะต้องระวังให้ดี มันหมายถึงการตกหล่นเช่นยกตัวอย่างเราทำเราตื่นสายอะครับไปทำงานหรือไปเรียนอย่างเงี้ยครับด้วยความหอบพลุงพลังเนาะหอบไว้ในอกก็วิ่งไปสุดฤทธิ์ ของหล่นทีละชิ้นทั้งรู้ตัวทั้งไม่รู้ตัววิ่งไปเก็บ ไปถึงหน้างานเอาของหายตามไปเก็บตามไปหาบางทีก็หายบ้างบางทีก็เก็บมาได้บ้างก็กลายเป็นว่ามันเสียเวลาไหมแล้วมันก็ หายด้วยมันก็คือส่งผลเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยระวังยกตัวอย่างที่จะเสียหายง่ายๆก็คือ พวกแบบการสื่อสารก็คือดาวพุธเนี่ยแหละก็คือการโอนเงินการโอนเงินแล้วแบบศูนย์เนี่ย หมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยมูลค่าสูงตามแล้วถ้าเราโอนผิดไปตัวหนึ่งด้วยกันที่แบบเออเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ย โอนประจำน่ะไม่ผิดหรอก ก็กดเซ็นไปใช่ไหมครับอืมกดส่งไปเลย กลายเป็นว่า อืม มีปัญหาทีหลังว่าแบบโอนศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งเกินไปตัวหนึ่งเขาจะโอนคืนไหมอ่ะ โอนโอนศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งเสียเครดิตไหมอ่ะอย่างเงี้ยครับอืมมันมีเรื่องนะมันไม่ได้ง่ายๆนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเนาะสำหรับคนที่ อืม ไม่รอบคอบอยู่แล้วนะครับดาวพุธไม่สวยในดวงเนี่ยก็ยิ่งต้องรอบคอบไปสองเท่านะครับต่อไปเรามาดูดาวประจำตัวบ้างนะครับลัคนาอยู่ที่นี่ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนาะเกษตรกุมลัคนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบ หลายสิบปี เพราะว่าดาวเสาร์กว่าจะมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ต้องใช้เวลาครบรอบสิบสองปีสองปีครึ่ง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 ไล่ไปถึงสิบสองเนี่ย แล้วมันเป็นดาวประจำตัวไงแล้วได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นมั่นคงได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับอย่าไปรอคนอื่นมันคือองค์ประกอบตัวเราจะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง จะสำเร็จได้ด้วยตัวเองแต่มันนำมาซึ่งความเครียดความกดดันและการแบกภาระไม่ต้องกลัวถ้าใครบอกว่าไม่อยากได้เครียดไม่อยากได้กดดันไม่ได้อยากแบกภาระ งั้นคุณก็อยู่ที่เดิมนะครับ ก็จะไม่มีความก้าวหน้าเจริญมั่นคงเพราะมันไม่มีการแบบ challenge อะไม่ challenge ตัวเองอะคือการที่คุณจะรวยได้อะมันนำมาซึ่งการต้องทะเยอทะยานและก็เครียดกดดันและแบกภาระครับเป็นเรื่องปกตินะใครอยากรวยต้องมีตรงนี้ต้องผ่านจุดนี้เหมือนกับคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ แล้วได้ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยในภพอรินะครับตัวคุณอย่าบอกเลยว่าดวงดาวไม่ได้ทำลายคุณเลยคุณสังเกตดูวินาศไม่มีดาว อ่าอริไม่มีดาวมรณะไม่มีดาวเห็นไหมครับมันมาอยู่ในภพดีหมดเลยตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะเห็นไหมครับถึงดาวเคลื่อนมาปุตตะเนี่ย ก็ยังไม่มีเห็นไหมครับดาวมฤตยูกำลังจะเลื่อนมาปุตตะเห็นไหมครับดาวราหูย้ายจากปุตตะเข้าสู่พันธุเห็นไหมครับไม่มีไม่มีจุดเสียให้เราแบบร้ายแรงอะครับ คือดาวไม่ตกอริมรณวินาศนะดีมากแต่ดาวดาวที่เป็นเจ้าเรือนอริมรณวินาศไปอยู่เนี่ยมันก็เป็นทุกขลาภเฉยๆแต่ไม่ได้เสีย ทีนี้ ดาวรายเดือนจะทะลุออกมาเรื่อยๆเนาะก็ถือว่าหนึ่งเดือนก็ผ่านไปไม่ต้องซีเรียสมากอย่ากังวลอะไรมากอย่าทำชีวิตให้มันยุ่งยากคนคนเกิดวันเสาร์คนเกิดราศีมังกรคนลัคนามังกรเนี่ย มักจะมองทุกอย่างให้ยุ่งยาก เราต้องทำตัวให้แบบ เล็กเข้าไว้เราอย่าคิดว่าเราตัวใหญ่ถ้าเราตัวใหญ่เนี่ยมันจะชนไปทุกอย่างทำอะไรก็อึดอัดทำอะไรก็มีผลกระทบไปหมดเราอย่าคิดว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลเพราะเราแบบเออมีอะไรก็กระทบมีอะไรก็กระทบมันก็เครียดง่ายทุกข์ง่ายแล้วมันก็ไม่กล้าเดินไงครับมันก็คือ safe zone เนี่ยดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ย safe zone แล้วมันจะมั่นคงยังไงมันจะมียังไงถ้าเราเราไม่เดินเนี่ยคำว่ามั่นคงหมายถึงอยู่กับที่ก็ได้นะครับผมลืมบอกนะ หลายครั้งเนี่ย การมั่นคงหมายถึงอยู่กับเดิมก็ได้นะเพราะว่ามันคิดซ้ำซากวนเวียนคำว่าคิดซ้ำคิดซากคิดวนเวียนเนี่ยใครเป็นกระเสาเป็นเกษตรเนี่ยจะรู้แม่ผมนี่แหละดาวเสาร์เป็นเกษตร เออระแวง แล้วก็คิดซ้ำคิดซากคิดวนคิดเวียนอย่างนั้นน่ะมันมันเหมือนกับการที่วนอยู่กับที่ไม่ไปไหนครับ ดังนั้นเนี่ย คุณคิดแบบนั้นชีวิตคุณก็อยู่ที่เดิมไงครับถูกไหมเพราะมันรู้สึกระแวงมันไม่กล้าเดินอ่ะเออจะทำยังไงล่ะ คุณจะเจริญยังไงคุณจะรวยยังไงจนตอนเนี้ยจะรวยยังไง รวยคือการเปลี่ยนแปลงนะครับใครใครจากจนจะไปรวยได้เนี่ยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วถามว่าการคิดวนอยู่กับที่มันคือการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถูกไหมดาวเสาร์เป็นดาวธาตุดินนะครับนิ่งอยู่กับที่ เออมันไม่ใช่ดาวราหูนะดาวราหูเนี่ยมันหมายถึงการเคลื่อนที่ ราศีธาตุ ธาตุลม การเงินเนี่ยเป็นราศีธาตุลม หมายถึงการเคลื่อนที่ หมายถึงการลงทุน หมายถึงการขยับเขยื้อน ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปฝังในไหแล้วแบบเหมือนสมัยก่อนนะครับ เหมือนกับไอ้เปรียบเทียบนะ สมัยก่อนอ่ะเขาเอาเอาทองเอา เงินเนี่ยฝังลงในไหในเศษดินเนี่ยก็ให้มันมั่นคงอยู่นั่นน่ะ มันก็คือความมั่นคงนั่นแหละครับ ก็คือเก็บไว้ได้ ก็ได้ว่า stable ใช่ไหม แต่มันไม่งอกครับ เงินไม่งอก มันเงินเฟ้อ เดี๋ยวนี้มันเงินเฟ้อ คือชามก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนนะห้าสิบตังค์ พ่อแม่ผมเคยบอกมาว่า สมัยสมัยพ่อผมแบบหนุ่มๆเลยนะ คือพ่อผมอายุเยอะแล้วนะครับ ก็บอกว่า เออ เนี่ย สมัยเนี้ยขึ้นมาก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบห้าสิบละ สมัยก่อนเนี่ยห้าสิบตังค์เอง คุณคิดดูว่าเงินมันเฟ้อไปแค่ไหน ถ้าคุณกำเงินไว้เท่าเดิมอะ หรือฝากดอกเบี้ยธนาคารคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดกว่า ใช่ไหมครับ เออ มันไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย เออ ก็ต้องให้เงินมันงอก ก็คือกลับไปลงทุนนะครับ เพราะอะไร ผมกำลังจะพูดในยะที่ว่า ดาวการเงินกำลังจะโคจรเข้าไปเป็นเกษตรนะครับ ก็แปลว่าเงินจะมั่นคง แล้วมาจากวินาศแปลว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบเดิมๆ ถ้าคุณทำแบบเดิมมันก็ได้ผลแบบเดิมๆ เงินอยู่เท่าไหร่ก็ยังอยู่เท่านั้น ย่ำอยู่กับที่มันก็ได้เงินเหมือนเดิม วาสนาเราก็อยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รวยสักที แล้วบางคนก็บอกว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะรวยดูให้หน่อยสิ แบบว่าเออทำมาสิบปียี่สิบปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม mindset เปลี่ยนหรือยัง บางคนยังไม่เปลี่ยนเลย เข้า คืออาจารย์บอกว่า คือปริศนาธรรมบอกว่า เวลามังกรจะลอดถ้ำเนี่ย หัวถ้ามันเข้าไปก่อนเนี่ย ตัวมันก็เข้าไปได้ เพราะส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือหัว มนุษย์เราก็เหมือนกันถ้าหัวมันเข้าไปได้อะ มันก็ต้องลอดเข้าไปได้แหละ อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ คือกุศโลบายมันบอกแบบนี้ มันหมายถึงว่า อ่าลำตัวมันน้อยกว่าหัว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อหัวมังกรมันเข้าไปได้ ตัวมันก็ต้องเข้าไปได้ หางก็ต้องเข้าได้อย่างเงี้ยครับ เออ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไปถูกทางมันก็คือไปทั้ง ทั้งโตทั้งหัวมันก็ไปถูกทางอ่ะ เออ นั่นแหละ เหมือนรถไฟอ่ะครับ ถูกไหมอืม นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย เข้าใจ mindset ก่อน นะครับ อืม ไปเรียนรู้ดาวพฤหัสบดีในเดือนการเงินเนี่ย เรียนรู้หรือยัง อยู่แช่มานมนานเนี่ยนะครับ อยากรวยเนี่ย เรียนรู้หรือยังครับ ไม่ใช่ไปฟังคำพยากรณ์ว่า เอ้ย ดาวพฤหัสบดีเดือนการเงิน โอ้ยรวย แล้วก็รอเฉยๆ รวยไหมครับ เนี่ย จะหมดปีแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะออกแล้วเนี่ย วันที่แปดเมษายนเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่หมายความว่า หลายคนที่บอกว่าไปฟังคนอื่นมาว่าดีเนี่ย รวยหรือยังครับ อืม เห็นไหม มันไม่ได้รวย เพราะว่าอะไร ดาวเสาร์เนี่ย ถ้าคุณมี mindset ผิดทาง มันก็จมอยู่กับที่อ่ะ ดาวเสาร์เนี่ย มัน มัน มันให้แง่ดีก็ได้ ร้ายก็ได้ เพราะมันหมายถึงธาตุดิน หมายถึงนิ่งนะครับ ถ้า mindset เรานิ่งแล้วไปผิดทางเนี่ย มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนมังกรนั่นแหละ ที่ลอดไป ลอดเข้าไปผิดถ้ำแล้วมันมีแต่อุปสรรคอ่ะ เออ มันหาทางออกไม่เจออ่ะ มันไม่มีทางออกอ่ะ มันเข้าไปแล้วมันก็จบอ่ะ ในนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าทางตันใช่ไหมครับ อืม ก็เหนื่อยเปล่าไหม อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเผื่อเรามี mindset ที่ถูกต้องไปในทางดีอ่ะ คือ คือจะพูดให้มากกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ จะมาให้นั่งแก้ทุกคนมันก็ไม่ใช่ มันก็แบบ อืม คนพยากรณ์ก็แย่พอดีนะครับ ก็ไม่ไหว ดังนั้นเนี่ย ก็เอาประมาณได้แค่เนี้ย ได้แค่ชี้นำเท่านี้ครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะเลือกให้ใครเนาะ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนมันต้องคิดให้ได้นะครับว่า อืม มันต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอ่ะ มันต้องมากกว่าเดิมอ่ะ ยันนะ คืออยากดีก็ต้องไขว่คว้าโอกาส เพราะโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆครับ ดาวเสาร์เป็นเกษตรตัวเนี้ย มันไม่ได้มาง่ายๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเนาะ mindset เนี่ยนะครับ ผมจะใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่า เออ ด้วยการที่ ช่วงเนี้ยให้ยาแรงหลายราศีเลย ราศีสิงห์ก็ให้ยาแรงมา คุณก็เนี่ยได้รับยาแรงแล้วเนาะ คือต้องขออภัยณที่นี้สำหรับคนที่เข้าใจแล้ว คนที่โอเคแล้ว แต่คนที่ไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงเนี่ย คือหวังดีอะครับ แต่ว่าคือต้องเอาจริงเอาจังเหมือนครูที่โหดหน่อยอะ เออ นั่นแหละครับที่สอนลูกศิษย์ เพราะว่าอยากได้ดีก็ต้องเข้มงวด ถ้าไม่เข้มงวดน่ะ ปล่อยปละละเลยสุดท้าย คุณก็ไม่เคยไปไหน ก็อยู่ที่เดิม คือผมเข้ามาในจุดเนี้ย อยากให้คนได้ดีจริงๆ อยากเปลี่ยนแปลงคนจริงๆ ไม่ใช่ว่า คือ mindset ต้องตรงกันก่อน บางคนเนี่ยมาฟังแต่การพยากรณ์ว่าตกลงจะพูดอะไร เดือนนี้จะดีไหม มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะชีวิตของมนุษย์เรามันไม่มีดีตลอดเวลา มันต้องมีเสียด้วยแหละ จริงอยู่อาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ แต่ถ้ามันตกต่ำมาทำยังไงอ่ะ ถ้าในเมื่อคุณไม่มีภูมิอ่ะ ถูกไหม เหมือนกับโควิดอ่ะ ไปรับเชื้อมา มันติดง่ายอ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีภูมิ อ่า ตัวฆ่าเชื้อ เออ มันก็ติดง่ายนะ อย่าลืม เอาง่ายๆ คิดตรรกะง่ายๆว่า ถ้าเผื่อคุณไปสัมผัสเชื้อมา แล้วถ้าเผื่อร่างกายคุณไม่มีภูมิอ่ะ คุณก็เออ คุณก็ติดง่ายนะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเผื่อคุณมีภูมิดีอ่ะ จากที่ผมพูดไปแล้วคุณเข้าใจเก็ตอ่ะ คุณเอาไป adapt เองได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาฟังตลอดก็ได้อะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเรียนรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ ยังไงก็ มันไม่ได้เหนื่อยได้ยากอะไรเลยครับ ก็พยายามมีความรู้ประดับตัวบ้างก็ดี ประดับหัวสมองบ้างก็ดี จะได้ ทำให้เรามีการตัดสินใจที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเผื่อไม่รู้จริงๆก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวได้ มีค่าครูเนาะ ก็มาว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายของนะ แต่หมายถึงว่าถ้ามัน คือเราไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการวิเคราะห์อะครับ เออ นะ ในวันนี้ ทีนี้เราไปดูดาวพุธนะครับ ย้ายราศีดวงแรกคือวันที่สองมีนาคม ดาวพุธเขาย้ายมังกรกุมมีนเลยครับ สามดวง เอ้ย สามราศีเลย ในเดือนมีนาคมเนี่ย ดาวพุธ อ่า อยู่ในราศีมังกรเนี่ย สองวัน แล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สองมีนาถึงสิบแปดมีนาเนาะ ดาวพุธเจอกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ครับ เรียนรู้เรื่องการเงินวางแผนเรื่องการเงินแล้วจะดี เพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะเดินเข้าสู่ราศีมีนเป็นเกษตร ก็หมายถึงเงินจะมั่นคง เงินจะได้แบบ เป็นกอบเป็นกำ อืม สังคมแปลว่าสื่อสารติดต่อ หมายถึง สมมตินะถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนในในกองทุนในหุ้นในคริปโตอ่ะมันจะหมายถึงสังคมที่มีที่อยู่ร่วมกันนะครับแล้วคุณก็จะได้ได้เงินด้วยความมั่นคงจากเงินในตลาดนะอืมพูดง่ายๆ ศาสตร์ชะสังคมเนี่ยเหมือนกับคล้ายตลาดนะครับอืมที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยคนที่เราแบบร่วมชะตากรรมด้วยอะไรประมาณนี้แล้วเราอยู่ในสังคมนั้นก็หมายถึง exchange หรือเป็นลักษณะของการที่แบบเป็น แอปนะครับแอปแอปที่หมายถึงว่าเราไปไป อ่า เขาเรียกอะไรไปปฏิสัมพันธ์ด้วยอ่ะเออนั่นแหละนะครับเป็นตัวช่วยเหลือเป็นเครื่องมือให้เราอะไรประมาณนี้นั่นแหละก็คือสังคมก็แปลว่าจะมั่นคงได้จากตรงจุดนี้ ลดความเสี่ยงได้เพราะคุณไม่ชอบความเสี่ยงดาวเสาร์เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยไม่ชอบความเสี่ยง ดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวลดความเสี่ยงเพราะหมายถึงความรู้ จะทำอะไร ลดความเสี่ยงด้วยการกระจายความเสี่ยงด้วยอืมเขาเรียกแบ่งไม้ แบ่งการลงทุนออกเป็นหลายๆครั้งนะครับ ก็คือ ถัวถัวเฉลี่ยคำว่าถัวเฉลี่ยรู้จักกันใช่ไหมครับเออมันจะลดความเสี่ยงได้นั่นแหละแนวนั้นนะครับดาวเสาร์จะได้กล้าเดินสักที ทีนี้ ดาวพุธเดินหน้าต่อนะครับวันที่สิบแปดมีนาคมหกห้าเนี่ยเสิร์ชด้วยเข้าสู่ราศีมีนหมายถึงว่า เนาะไปเจอกับดาวอาทิตย์นะครับเดี๋ยวดาวอาทิตย์ย้ายมาตามเนี่ยมันย้ายมาก่อนสิแต่หมายถึงว่าย้ายย้ายหลังวันครั้งแรกเนาะแต่ว่าย้ายก่อนวันครั้งที่สอง สิบห้ามีนาคมหกห้าเนี่ยดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชกลุ่มกับดาวพุธเป็นคู่วิชาการหมายถึงการร่วมหุ้นลงนามกัน ถามว่ามีหุ้นส่วนได้ไหมไม่ได้ สุภะ สาชะดี ทำไมทำไม่ได้ อริ อริก็สาชะด้วยหมายความว่า ปริศนาธรรมบอกว่า ปัญหากับความสำเร็จมาพร้อมกันอยู่ที่ว่าเลือกใครมันตกสังคมแปลว่าคุณต้องเลือกคนให้ดีเลือกเลือกตลาดให้ดีเลือก อ่าสังคมที่ดีสังคมดีนำไปสู่ความเจริญ สังคมไม่ดีนำไปสู่ปัญหานะครับ ทีนี้ดาววินาศอยู่เรือนการเงินเห็นไหมครับ แล้วมันก็ลงทุนไปอ่ะพอลงทุนเสร็จปุ๊บเป็นยังไงการเงินก็วินาศนี่ครับถูกไหมเสียหมดเลยเพราะเลือกสังคมไม่ดีเลือกคนไม่ดีเลือก สิ่งไม่ดีรอบตัวเนาะดังนั้นเนี่ยพิจารณาดีๆวิธีการจะไปดีไม่ดีอยู่ที่การพิจารณาความรู้ไงครับลดความเสี่ยงลดความที่แบบว่าสูญเสียได้นะครับเนี่ยลดความวินาศได้สูญเสียได้สาชะเนี่ยวินาศมันเป็นตัวเดียวกันเห็นไหมครับคบเพื่อนดีไปดีคบเพื่อนไม่ดีก็ไปวินาศเห็นไหมครับนั่นแหละ อืม ทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่สิบห้าใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นว่า มาจากเรือนมรณะ มันหมายถึง เพื่อน สังคม ตลาดที่เราอยู่เนี่ย จะก่อเกิดความสุข หรือเกิดปัญหานำไปสู่ความเสียหายแล้วดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปวันที่แปดเมษายนก็พังทลายเรื่องของการเงิน อ่ามันจะช้าไปนิดนึงตรงที่ว่าเราเลือกเราทำแล้วแต่ดาวการเงินไปทีหลังวินาศมาด้วยก็หมายความว่าทำอ่าถ้าคบคนดีมันก็อยู่ต่อคบคนไม่ดีตลาดไม่ดีสังคมไม่ดีมันก็นำไป วินาศสิ้นสุดนั่นเองเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย มันรวมเอาทั้งอริมรณะและวินาศเนี่ยมาอยู่ในตัวเลยในภพสังคมและสังคมเป็นอะไรที่คนอื่นนะครับไม่ใช่ตัวเราดังนั้นเนี่ยเรา control ตัวเองได้แต่คน control คนอื่นไม่ได้ควบคุมคนอื่นไม่ได้เห็นไหมครับนี่คือจุดอ่อน เห็นไหมดังนั้นเนี่ยเราลดความเสี่ยงแล้วดาวเสาร์มันเป็นเกษตรเนี่ย มันไม่กล้าเดินเพราะว่าเนี่ยอย่างผมพยากรณ์ไปปุ๊บเนี่ยหลายคนกลัวเลย ทำยังไงล่ะไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ก็นี่ไงความรู้ลดความเสี่ยง นะครับการเลือก อะไรที่ที่มีความรู้อ่ะ คือถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่รวย แต่ถ้าเผื่อจะเสี่ยงก็อาจจะเสียหายได้ดังนั้นเนี่ย ก็ใช้ความรู้ครับความรู้เป็นตัวเดียวที่จะลดความเสี่ยงได้นะครับ ระวัง ระแวดระวังมีสติดาวพุธคือดาวสติช่วยเหลือได้ในช่วงแรกนะครับยังไงก็มีสติดีๆกับการกระทำแล้วมันจะลดความเสี่ยงได้การกระทำกลุ่มตัวเนี่ยแปลว่าอยู่ที่ตัวเองเลยทำดีก็ดีทำไม่ดีมันก็ไปเสียดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยคู่เครียดคู่กดดัน นะครับเออศุกร์กับเสาร์เนี่ย ก็ขัดแย้งกันอีกก็เป็นว่า ถ้าเผื่อเรา มี mindset ที่ดี เรามีความรู้ที่มากมันก็สามารถลดทุกอย่างได้หมดเลยครับทุกอย่างมันก็ดีตัวเองก็เลือกดีไปดีสุดท้ายมันก็ดีหมดเลยเพราะการเงินจะไป ดาวอังคารที่กลุ่มตัวมันก็หมายถึงพันธุมั่นคงเห็นไหมครับ มันมีความมั่นคงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ขอแค่เรียนรู้อย่างเดียวจบเลยนะครับเออมีสติดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีกลุ่มกันหมายถึงมีการเรียนรู้มีสติในการลงมือทำทุกอย่างก็จะชนะด้วยตัวตนมั่นคงได้ด้วยตัวเองเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเออมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกถูกทางหรือไปถูกทางหรือเปล่าแค่นั้นเองจบเลยนะครับมันไม่ได้ยากอะไร และอีกจุดหนึ่งสุดท้ายดาวราหูย้ายเนี่ยผมทำไปแล้วเนาะก็จะไม่พูดมากในเดือนนี้เนาะก็หมายความว่าวันที่สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย ดาวราหูจะย้ายจากปุตตะลงพันธุหมายถึงการเงินลงเงินก้อนเห็นไหมครับได้เงินเป็นก้อนอ่ะความรวยมาแล้วเห็นไหมครับถ้าเผื่อมีความรู้ก็รวยได้ แต่ก็ต้องมีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีการเลือกสิ่งดีๆด้วยรอบตัวเราถ้าเราเลือกคนดีเลือกสังคมที่ดีมีความรู้ในการลงทุน เงินก็ไปงอกก็มั่นคงเนี่ยครับจบเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง based on คือความรู้และสติครับ ก็จบแล้วเนาะยังไงก็กล้าที่จะลงมือทำด้วยถ้าอยากรวยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อไม่อยากเสี่ยง ก็ยังอยู่ที่เดิม อันนี้เราก็อย่าอย่าโทษว่าดวงชะตาทำไมมันไม่ดี เพราะว่าตัวเราไม่เดินเอง แรงกรรมสำคัญที่สุดไม่ใช่ดวงชะตาครับ ดวงชะตาบอกว่าให้คุณทำคุณไม่ทำมันก็ไม่เกิดนะครับ อย่าไปฟังแต่ว่าดีคำว่าดีไม่ช่วยอะไร เพราะมันแค่ลมปาก คุณเชื่ออะไรกับลมปากคน ถูกไหมครับ ผมก็พูดได้ เราแบบผมรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน ผมก็พูดได้ แต่ถามว่ามันรวยจริงไหม ไม่จริง เพราะมันแค่เป็นลมปาก ดังนั้นเนี่ยอย่าเสพคำพยากรณ์ที่ดีจนเกินเหตุ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรครับ มันคือความมโน มันไม่ใช่ความจริง ถ้าอยากเป็นจริงต้องลงมือทำเท่านั้นครับ แล้วมันไม่มีคำว่าง่าย มันต้องผ่านความรู้ การเสี่ยง การลงมือทำ การเลือกการคิด การตัดสินใจ mindset ต้องมีก่อน บอกแล้ว ดาวเสาร์จะเคลื่อนได้ต้องมี mindset ที่ดี แล้วดาวเสาร์จะเคลื่อนได้ ถ้า mindset ไม่ดี มันก็อยู่กับที่แหละครับ มันก็นิ่งแช่อยู่กับที่เดิม มั่นคงในที่เดิม ไม่ได้แปลว่ามั่นคงให้รวยขึ้นเลยนะครับ รวยขึ้นก็ได้ แต่ต้องเดินไง อะไรประมาณนี้เนาะ พอเข้าใจคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับ เนี่ยก็เดือนเดือนนี้ให้ยาแรงหน่อยนะครับ เนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าเผื่อไม่ชอบอะไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ